สวัสดีครับผมเล่ครับผมมาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร สำหรับร้านปุ๋ยตั้งอยู่เส้นสองดาวสว่างแดนดินนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสครับผมมาลงพื้นที่ครับผมติดตามสอบถามหลังการ ใช้ปุ๋ยน้ำนะครับผมและปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ครับผมที่สวนของคุณพี่หยังเนาะครับ
บรรจงจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ บรรจงบ้านหยังครับผม
มันโคกสำราญจ้า
ครับบ้านโคกสำราญ ตำบลหนองหลวงครับผมอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมครับผมเป็นจังใดครับเป็นที่น่าพอใจบ่ครับผมหลังการใส่
ตำบลหนองหลวงจ้ะ จ้า จ้า ก็ดีดีขึ้นอยู่จ้าดีขึ้น
ดีขึ้นบ่ครับ ดีขึ้นจากเดิมเนาะครับเนาะ
จ้า
ไอประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับดีขึ้นจากเดิมนี่
ห้วย
จากการ จากการก้อนใส่กับหลังใส่จังซี่ครับผม
ตั้งแต่กี้ขายก็ได้เทื่อละสามสอบสี่สอบมาจ้ะเดี๋ยวนี้มันก็ได้หกสอบเจ็ดสอบอยู่จ้ะ
สามสอบ อ๋อก็เกือบเกือบเท่านึงเนาะเกือบเท่านึงแต่ก็ดีขึ้นมาครับผม
จ้า จ้า จ้า
อันนี้ยางหกมีดนะครับเนาะ
จ้า
ยางหกมีดครับผมไอ้พันหกร้อยนะครับเนาะหกร้อยยอดดำ
จ้าหกร้อยจ้า
ครับผมหกร้อยกับหกร้อยยอดดำปลูกฟ้าปนกันไปนะครับเนี่ย
จ้า จ้า
โอ้ยางขึ้นแน่นดีเลย ครับผม ก้อนยางครับผม <laughs> ยางหกมีดใส่ขอเบิ่งการยศจักหน่อยนะครับผม การยศของน้ำยาง ครับผมเอานี่จอกเนาะจังไรก็สิได้ตัดแล้วเนาะมื้อแรงเนาะ
อืม แม่นจ้ะ
หรือเขารอบ <laughs> เขารอบหรือตัดตัดเดี๋ยวตัดเลยครับผม
ตัดตัดตัด อ่ะ
ต้องทำเด้อ
อืม
สี่ห้าโมง โอ้กรีดยางสวย
อ้าว
บางเฉียบเลยครับผมมืออาชีพ <laughs> คือดังควายแต่ฝนมีดเข่าบ่ครับผม
มันเปลือกนิ่ม
โอ้เปลือกมันเนียม <laughs> แต่ว่ามันคือดังควายแท้สันดอกคือแจ๊ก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 ค่อยๆนึงสันดอก
แต่กี้ว่ามันอันสั้นต้น ข้วยเบิดหุ่น
อ๋อ อ๋อมันแข็งบ่ครับตะกี้ใส่อันนี้บ่ครับนี่
แม่น จ้าอันนี้ละกรีด
จักเทียแล้วจักรอบแล้ว
กรีดสามเทื่อแล้วจ้ะ
สี่สามรอบแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ก็คืออัตราผสมก็คืออย่างผมแนะนำเนาะ ครับครับผมแต่ก็แตกต่างจากบ่ฉีดยนบ่ครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะมันกรีดง่าย
น้ำ มันกรีดง่ายน้ำยางก็ได้เพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับโอเคครับผมเบิ่งการยศของน้ำยางเลยครับผม
จ้ะ
ครับ จะเหนียวจะข้นเลยครับ เหนียวหนึบเนาะ โอ้เหนียวหนึบดี ครับผมโอเคฝากไอ้ ให้ผมจักหน่อยนะคนที่ยังบ่ทันเปิดใจใส่ได้ผู้ที่ใส่แล้วครับผมมันเป็นจั่งใดความรู้สึก
จ้ะ จ้ะมันก็ดีขึ้นนะจ้ะเพิ่มผลผลิตขึ้นอยู่ จ้ะยางจากที่เคยแข็งๆจังซี่ การกรีดง่ายจ้ะ
อ๋อ
จ้ะหน้ามันก็นิ่มขึ้นจ้ะ
หน้ามันก็นิ่มไป
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจ้ะ
เพิ่มขึ้นอาจจะบ่หลายเนาะเพราะว่าความสมบูรณ์ของอันนี้มันก็ตาม
จ้ะ มันก็เป็นนำสภาพดินนะจ้ะ
ครับตามตามสภาพดินแต่มันก็ถือว่าดีขึ้นเนาะครับเนาะ
จ้ะแต่ว่าถือว่าดีขึ้นจั่งได้สั่งซ้ำพู้นล่ะ <laughs>
ครับผมโอเคครับผม
จ้ะ
ครับผมวันนี้ผมก็อ่าขอฝากจักหน่อยนะครับผมร้านปุ๋ย
จ้า
โอ ทู เอเวอเรสต์ อำเภอสองดาวครับผม ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากทดลองใช้ที่ของสวนคุณพี่บรรจงเนาะครับผมอ่าครับอยากใช้คือเพิ่นก็ร้านตั้งอยู่เส้นไอ้ส่องดาวสว่างแดนดินนะครับผมติดกับร้านมันติดกับตรอครับผมตรวจสภาพรถของสองดาว
จงค่ะ
หรือผู้ใดมาบ่ถืกก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับผม ศูนย์หกสาม ครับผม แปดหกเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด สวัสดีครับ ครับ
จ้า